มาชมความงามกันหน่อยครับผม วัน Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว รักนะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมรับเด็กๆ จะมาคริสต์มาสคืนนี้นะครับ เชฟก็จะมีขนม แล้วก็มีผลไม้เนี่ย คอยต้อนรับเด็กๆ ผลไม้วันนี้คงเป็นส้มอย่างเดียวอะ เพราะเขาจะไปหลายที่กันอยู่ ก็จะเป็นขนมนี่ เขาก็จะมาคริสต์มาสกันอยู่ เขาจะมาอวยพรคริสต์มาส แล้วก็ <coughs> สำคัญที่สุดคือ ลูกสาวเชฟก็จะขอติดรถเข้าไปอวยพรด้วย เชฟก็เป็นห่วงพอสมควร คุณแม่บ้านไปด้วยก็ไม่เป็นอะไร ให้เพื่อนๆ ดูสีสันสวยงามของหน้าบ้านวันคริสต์มาส เดี๋ยวรอสักครู่เด็กๆ ก็คงมากันละ เด็กๆ หรือว่าเพื่อนๆ ที่จะมาอวยพรวันคริสต์มาสให้เชฟอะ ตอนนี้เชฟก็เตรียมพร้อมละ แล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าแม่บ้านเขาจะไปอวยพรให้เพื่อนๆ อีกหลายบ้านด้วย เขาจะไปไอ้นี่กัน พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคริสต์มาสที่โบสถ์ แล้วก็ที่บนดอย เชฟคงไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็ ขับรถตอนคืนไม่ค่อยไหวเพราะว่าตาเตอเริ่มไม่ค่อยเห็นละ แล้วก็ขนของขึ้นไปก็คงลำบาก รถเก๋งเชฟมันก็อายุเยอะแล้วนะ รู้สึกเวลาขึ้นดอยก็อืดๆหน่อยอะเวลาขนของใส่ท้ายรถไปอะ ถามว่าคิดถึงเพื่อนๆบนดอยมันก็คิดถึงนะ แต่เราก็จะมีทางเฟซทางไลน์ทางอันนี้คุยกันอยู่ ทาง YouTube คุยกันอยู่ โอเคพร้อมไหม โอเค โอเคลุยได้ใช่ไหม สู้ไหม
ไปสู้ นั่งหลังหน่อย
<laughs>
นั่งหลังได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ครับเดี๋ยวให้ ชมแบบ วิวทิวทัศน์360องศาเลยเนาะ เชฟจะให้ดู360องศา แล้วเชฟจะให้ดูไอ้เครื่องบินนี่มันบินผ่านหลังคาบ้านเชฟด้วย เออ
โอ้ย หัวหลุด
ชมกัน360องศาชมมุมสูง ไม่รู้ได้ยินเสียงเชฟหรือเปล่า Merry Christmas ชมกันไปยาวๆครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เด็กๆจะมาละ เพราะว่าวันนี้มีนัด1 ทุ่ม แล้วเขาจะไปกันอีกหลายที่อยู่ ไปอวยพรที่หลายที่อยู่ และเบบีก็จะไปด้วย
เอ้ย
เบบีเตรียมอะไรไว้ให้เขาสำหรับคริสต์มาสวันนี้
ขนม ไอโฟนนี่ไม่เกี่ยวนะ ขนม
ถอยข้างหลังไปนิดนึงลูก
ส้ม
เออ แล้วก็เป็นขนมใช่ไหม
จิกหนึ่งอัน
แล้ววันนี้มีนัดกับเพื่อนๆเขากี่โมงอ่ะ
1 ทุ่ม
อ๋อ1 ทุ่มเหรอ ลูกจะไปเขาด้วยใช่ไหม
อือฮะ
โอเค
นั่งหลังไปนะ
ไม่ได้มั้งให้คุณแม่นั่งไปด้วยเปล่า
ใช่ก็นั่งหลังด้วยกันนะ
โอเค เดินทางปลอดภัยพระเจ้าอวยพร
เดี๋ยวให้ฮานุเข้าไปตอนกลางคืนนะ
อีก6 นาที ถือว่า7 นาทีที่เขาจะมานะ จะมาถึงบ้านเชฟโหน่งกินเที่ยว เชฟก็จะเอาวิวสวยๆของบ้านเชฟให้ดูอ่ะ วิวตอนคริสต์มาส รู้สึกว่าขาจะไปเป๋นิดนึงไง ถ้ามาสายกว่านี้หน่อยนึงคิดว่าจะเป๋มากกว่านี้ไง อันนี้รถเชฟนะรถเชฟจะเอาผ้าคลุมไว้ อันนี้รถลูกสาว มี2 คัน เอาไว้ข้างนอกคันหนึ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยคงเหลือคันเดียวละ โอ้ยเดี๋ยวต้องทักทายเพื่อนเราหน่อย ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับผมพระเจ้าอวยพรครับ ทุกคนครับผม
비 오나요? 물 맞은 것 같아가지고.
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้ยนึกว่าจะมากันนิดหน่อย โอ้โห มาเยอะเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มีแต่คนสวยอ่ะ มีแต่คนสวยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฝากบีบีไปด้วยคนนะครับ
เจ้า ไอ้บอกไปกับเจ้า
อ๋อ ผมไปครับผม
โอ้ ไอ้บอกไป ไอ้จะพลาดโอกาสนะคะ มีแต่คนสวยๆ อ่ะ สวัสดีค่ะพี่
วันคริสต์มาสนี้เป็นความรักและความสุขใจ เป็นวันที่เริ่มแก่เธอ และนาทีแห่งความสุข คนแท้ที่เราจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความยินดี เป็นของเรา ในวันคริสต์มาสนี้ จากที่สุข ความสุขสนุกเป็นของเธอ ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ คริสต์มาสเป็นเวลา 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 คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองที่ใจบ้านไว้ที่เธอเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ใส่ใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในลำยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่โลกมัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในลานยา พระเยซูบังเกิดในลานยา One, two, three. Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่
ครับ Merry Christmas ครับผม
เอาใหม่นะครับ พี่น้องเกาหลีจะพูด
เอาไปเอากัน
ไป ไป
ไป
ไฟเขียวอยู่กับเรา
야, 주문 하나씩 가져가.
왜 다 가져가려고 그래요? 아니, 아니, 젤리.
한국에서 했으면 다 주셨는데 하나밖에 없어.
คนละอันเองเหรอ เหนื่อย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our ugly sweaters. Fa la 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 la.